ปาฏิหาริย์หลวงปู่ใหญ่วัดกัสสปะมธุโรม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้พัดขายดินพามาที่ วัดกัสสปะมธุโรม บ้านหนองกก ตำบลบ้านถ่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย วัดกัสสปะมธุโรม ตามเรื่องเล่าครั้งประวัติศาสตร์ เป็นวัดที่พระอรหันต์ก็คือพระมหากัสสปะ และคณะเป็นผู้สร้าง เมื่อครั้งพระมหากัสสปะ และพระอรหันต์สาวก ได้เดินทางมาเผยแผ่พระศาสนาก็คือ ตามตำนานครั้งโบราณเล่าว่าพระมหากัสสปะและพระอรหันต์สาวกรวม5 รูปได้เดินทางมาเผยแผ่พระศาสนาโดยนำพระสารีริกธาตุติดมาด้วย ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุก็ได้นำไปบรรจุไว้ที่พระธาตุบังอวด พระมหากัสสปะและคณะได้สร้างพระพุทธรูปไว้ประจำวัดนี้ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่า หลวงปู่ใหญ่ ครับวันนี้พัดขายดินก็พามานมัสการหลวงปู่ใหญ่ ซึ่งวันนี้ตรงกับวัน ทำบุญข้าวประดับดิน บุญวิเศษยิ่งไม่มีอะไรวิเศษเท่าบุญ บุญใหม่ปัจจุบันให้ผล5 อย่าง 1. ได้เป็นคนดี คิดดี ทำดี พูดดี 2. ตัดวิบากกรรม ลดอุบัติเหตุ 3. มีลาภยศสรรเสริญ คนนับถือ 4. บันเทิงใจใน 2 ภพ ปัจจุบันและอนาคต 5. เข้าถึงสวรรค์นิพพาน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม